นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือลูกเรื่อยๆ
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài, liên tục
อย่าแค่ อย่าแค่ อย่าแค่
đừng giới hạn, đừng giới hạn, đừng giới hạn.
แล้วก็พร้อมกันไปมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างพร้อมกันไปวิมุตติช่วยกันไป
Đồng thời nếu chúng ta dấu vết được đồng thời giải thoát giúp nhau đồng thời.
หลุดช่วยกันไป พ้นช่วยกันไป แต่ถ้าเราคาซะเองเราก็ หลุดช่วยใครไม่
Còn nếu mà chúng ta tự mình mắc kẹt ấy, thì giúp ai cũng không được.
ได้ ถ้าเราคาในขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนใด
Khi chúng ta mắc kẹt ở bất cứ bước đoạn nào
ซะเองเรา ก็ไม่สามารถจะ
thì chúng ta
หมดจดช่วยใครได้
kết thúc giúp ai được,
ไม่สามารถจะหมดตัวหมดช่วยใครได้
không thể nào hết chính cái hết giúp ai được.
แต่นั่นนอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองตัวนอกเหนือหมดตัวนอก
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài,
เหนือ
cái vượt ngoài hết chính cái vượt ngoài,
ตัวนอกเหนือไม่เหลือตัวนอกเหนือเองนั่นแหละ
cái vượt ngoài không dư sót chính cái vượt ngoài,
มันจึงค่อยหมดตัวหมดช่วย กันได้
như thế thì mới hết cái hết giúp nhau được,
วิมุตติช่วยกันได้หลุด ช่วยกันได้พ้นช่วย
giải thoát giúp nhau được, hết giúp nhau được, giải thoát giúp nhau được.
กันได้ แต่ถ้าเราคล้องเรา คาซะเองมันก็หลุด
Còn nếu mà chúng ta tự mình vướng mắc giới hạn thì giúp ai cũng
ช่วยใครไม่ได้ พ้นช่วยใครไม่ได้
giúp bản thân cũng không được, giúp ai cũng không được.
นอกเหนือก็อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองนอกเหนือ
Vượt ngoài thì cũng đừng có dư sót chính cái vượt ngoài, vượt ngoài chính cái vượt ngoài,
ตัวนอกเหนือเอง นอกเหนือหมดตัวนอกเหนือเอง
vượt ngoài hết chính cái vượt ngoài,
นอกเหนือไม่เหลือตัวนอกเหนือเอง
vượt ngoài không dư sót chính cái vượt ngoài.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือลูก ตัวไม่เหลือ
Không dư sót ngay cả cái không dư sót,
หมดตัวไม่เหลือเอง
không dư sót hết chính cái không dư sót.
จะได้นิพพานล้างสังสารวัฏเป็
Như thế thì niết bàn rửa luân hồi được.
น ถ้ามันยังเหลือจิตเหลือใจแบบนั้นแบบนี้เอามาเป็นอุปทานเอามาเป็นตัณหาในจิตแบบนั้นในจิตแบบ
Tâm
น
còn cái tham ái trong tâm của mình,
ี้ มันก็ไม่สามารถจะไม่หมดตัวหมดช่วย สังสารวัฏได้มันไม่สามารถจะไปพ้นตัวพ้น
không thể nào hết chính cái
ช่วยสังสารวัฏได้ลูก
không thể nào chính cái giải thoát giúp luân hồi được.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Không dư sót ngay cả chính cái không dư sót,
ตัวไม่เหลือหมดตัวไม่เหลือเอ ง
cái không dư sót hết chính cái không dư sót,
ตัวไม่เหลือไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
cái không dư sót cũng không dư sót chính cái không dư sót.
อย่ามัวแต่เอาจิตแบบนั้นแบบนี้มา เป็นอุปทาน
Đừng ám ảnh cái tâm tưởng
อย่ามัวแต่เอาอารมณ์แบบนั้นแบบนี้มาเป็นตัณหาในอารมณ์มาเป็นอุปทานในอารมณ์
đừng ám ảnh tâm tưởng
อย่ามัวแต่ เอาความรู้สึกแบบนั้นแบบนี้มาหลงในความรู้สึก
trong cảm xúc.
เมื่อมันไม่หมดแม้กระทั่งตัวหมดเองมันก็ไปหมดจดช่วยสังสารวัฏไม่ได้
Hết cũng cái hết giúp luân hồi không được.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองทุกอย่างลูก
Mọi thứ không.
ตัวไม่เหลือหมดตัวไม่เหลือเอง
Hết cũng cái không
หมดแม้กระทั่งตัวหมดเอง ตัวหมดไม่เหลือตัวหมดเอง
cái hết.
มันจะได้กลายเป็นไร้ร่องรอยวะล้างว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไปเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ไร้ร่องรอยล้างนั่นเองว่างล้างนั่นเอง อ้าวหมดเวรหมดกรรมนะ ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ